อ่ะนะครับ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะฮะ คลิปนี้นะฮะเสือพาไปจะเปิดใจมีบุญนะฮะเป็นครั้งแรกนะครับผมว่านะเพราะเหตุใดนะฮะ มีบุญถึงไม่ชอบอยู่บ้านเลยนะในตอนกลางคืนนะ นะสักประมาณ สองสาม ทุ่มเมื่อกินข้าวอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วนะฮะ หายไปนะครับ หายไปทั้งคืนไม่รู้ไปไหนนะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะเวลานี้นะฮะเจ็ดแปดโมงแล้วก็มาร้องหิว นะครับ อ่ะขอถามตรงๆ คุณมี คุณมี สาวคุยใช่ไหม คุณจีบหรือว่าคุณคบกับใครอยู่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออ พูดกันแบบเปิดอกตรงๆไปเลยมีไหมมีหรือไม่มี ฮะมีหรือไม่มีเอาตรงๆอย่าไม่ต้องเขินอายเนี่ยเราเราไม่มี เราไม่มีใครเลยตอนเนี้ย เราไม่มีคนคุยอันนี้เราก็บอกตรงๆเรารับสมัครอยู่ นะแต่ เอฟ ซี บอกว่า เสือเป็นคนสะอาดเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนละเอียด ใครมาอยู่กับเสือเนี่ย ต้องโดนบ่นแน่ๆ ต้องโดนพี่เสือบ่นแน่ๆ นะครับ อ่ะถามมีบุญมีบุญ มีคนคุยใช่ไหมตอนนี้มีสาวใช่ไหม มีใช่ไหมโอเค ดูลักษณะแล้วน่าจะมีคนคุยเนาะนะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินรู้เรารู้เรารู้ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน สาวที่ว่าเนี่ยอยู่บ้านไหน ก ฝั่งซ้ายจำปาดง ขอ ฝั่งขวาห้วยน้ำเที่ยงซ้ายหรือขวาบ้านไหนบ้านไหน ระยะทางไปบ้านจำปาดงนี่นะฮะประมาณอ่า สองกิโลนะ เอฟ ซี นะฮะจากวังปู่เนาะนะฮะไปห้วยน้ำเที่ยงนี่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ สาวที่คุยอยู่ตอนนี้ที่คบหากันอยู่เนี่ยอยู่บ้านไหนกจำปาดง ขอ ห้วยน้ำเที่ยง ฮะ บ้านไหนบ้านไหน บ้านไหน ไม่ตอบนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ไม่ตอบไม่ต้องตอบ นะฮะข้อที่สาม ข้อที่สาม จะพาสาวมาอยู่ที่นี่ไหม เมื่อตัดสินใจคบหากันแล้ว นะเพื่ออะไร ได้เสียกันแล้วจะพาสาวมาอยู่ที่นี่ไหม ก็ตัดสินใจดูก่อน ขอ พามาอยู่แน่ๆอ่ะตอบมา ฮะพามาอยู่เหรอ พามาอยู่นี่เหรอ อ๋อเขาจะพาลูกพาเต้าพาเมียมาทำครอบครัวมาสร้างครอบครัวอยู่ที่วังปู่นะคุณผู้ชมนะ อืมแล้ว แล้วต่อไปอีก ถามอะไรดีข้อที่สี่ จะมีแค่คนเดียว หรือว่าจะมี อีกคนหนึ่ง เราเป็นคนรักเดียวใจเดียวไหมตัวเราอ่ะห หรือว่าจะมีอีก หลังจากคลอดลูกเดี๋ยวจะมีอีกไหมมีอีกเหรอโอ้โห เจ้าชู้จังเลยนะคุณผู้ชมนะ ขอมีอีกนะฮะหลังจากที่แฟนคนแรกคลอดลูกแล้วนะฮะจะมีอีกนะจะมีสาวใหม่อีกไปเรื่อยๆใช่ไหม ฮะใช่ไหม โอ้โห ระหว่างนะถามใหม่นะระหว่าง ระหว่างปลาทู กับปลาทูน่าชอบอะไรอืม ระหว่างปลาทูเป็นๆสดๆที่มาเป็นเข่งแล้วเอามาทอดกับปลาทูน่าชอบกระป๋องแบบกระป๋องเนี่ย นะที่มาในกระป๋องสำเร็จรูปแล้วเนี่ย คลุกข้าวสวยร้อนๆเนี่ยมีบุญชอบกินปลาอะไรครับ หืม ชอบชอบกินปลาอะไรครับ ปลาก็อ่า ปลาทูนึ่งหรือปลาทูน่าเออก็ทูนึ่งขอทูน่าชอบปลาอะไร หืมอะไรก็ได้เหรอได้หมดเลยอ๋อโอเคได้หมดนะฮะคุณผู้ชมนะมีบุญบอกกินได้ทุกอย่างขอให้เป็น ของอร่อยอืมยังไงอีกมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมบอก เอฟ ซี ไหม หืม อ่า อ่ะนะฮะก็เป็นการพูดคุยกับมีบุญนะประมาณอ่าสี่ห้าคำถามนะสำหรับในเช้าวันนี้นะ ท่านกำลังอยู่กับ นะเสือชวนคุยนะฮะในวงเล็บคุยกับมีบุญนะครับผม เป็นไงหิวเหรอนะสงสัยหิวแล้วนะตอนนี้งับ จะงับมือพิธีกรแล้วนะฮะมีบุญตอนนี้ <laughs> โอ้ย ยังไม่ถึงเวลาเนี่ยเพิ่งจะถูศาลาเสร็จเดี๋ยวต้องไปซักผ้าอีกต้องไป เตรียมทำอย่างอื่นอีกอ่ะทำยังไงอ่ะหิวแล้วเหรอ เช้านี้ให้แม่ดา นะให้แม่ดาหากินให้ไปก่อนเนาะนะเดี๋ยว นะสายๆนะหรือไม่ก็ช่วงบ่ายพี่เสือจะไปตลาดบ้านม่วงนะ เอฟ ซี คือไปถอนเงินมานะต่อยอดผ้าป่าให้กับนะคุณแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะที่นะให้พี่เสือเป็นสะพานบุญให้นะร่วมต่อยอดนะติดต้นกันนะครับผมนะ นะที่มาแล้วก็มีคุณแม่ นะณัฐวดีเนาะนะจากนะประเทศนะอเมริกานะจาก ยู เอส เอ นะ ฝากพี่เสือต่อยอดมานะ สองพัน บาทแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะยังไม่ได้อ่านไลน์นะครับ ก็ นะจะจะหาเวลาไปบ้านม่วงแหละเนาะต้องไปถอนเงินมาติดต้นกันนะเดี๋ยวจะไปซื้อนะทั้ง ปลาทูที่เป็นเข่งนะแล้วก็ปลาทูน่าที่เป็นกระป๋องนะครับมาให้นะมีบุญด้วยนะสำหรับ นะเป็นการนะให้ค่าตอบแทนหรือว่าค่าตัวในการนะมาทำคลิปนะใน ในเช้าวันนี้นะครับผมนะ เนาะนะครับ สองอย่างเลยนะฮะทั้งปลาทูนึ่งแล้วก็ปลาทูน่าคือปลาทูนึ่งเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่นานนะ เอฟ ซี นะแต่ปลาทูน่ามันอยู่ได้นานกว่านะครับ ครับเข้าใจแล้วนะฮะก็ตามตกลงเสือเป็นคนที่ตรงๆนะครับไม่ นะไม่เบี้ยวไม่หนีไม่ อ่าไม่หลอกนะฮะ บอกว่าจะซื้อมาให้ก็ต้องให้นะครับเพราะเขาให้ความร่วมมือนะครับ โอ้ยมีบุญ อ่ะนะฮะก็ กี่นาทีแล้วไม่รู้นะฮะเพราะใช้กล้องหลังถ่ายคลิปนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะขอบคุณมากอ่ะจับมือหน่อย จับมือกันหน่อย นะฮะ โอเค ตามนี้ ก็เป็นคลิปพิเศษนะฮะเสือชวนคุยคุยกับมีบุญ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะจากแมวตัวเล็กๆนะเท่าหนู นะติดอยู่ใน นะห้องเครื่องนะรถลุงช่างนะทำยังไงก็ไม่ออกนะฮะ นะเห็นบอกว่าตอนนั้นกำลังจะเดินทางไปวัดบ้านเดือก็ไปไม่ได้นะต้องเรียกกู้ภัยมานะกู้ภัยก็เอาออกไม่ได้นะครับ ไม่ยอมออก นะ ไปไปมามา ก็ออกมานะก็มีแม่ดานะคอยดูแลนะครับ เติบโตมายังไม่ถึงปีเนาะนะ พี่เสือจำเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ได้นะเพราะตอนนั้นไปทำงานโอท็อปนะครับอยู่ที่มหาสารคามก็ นะอันนี้คือฟังฟังฟังมาคือตอนนั้นยุ่งมากไม่มีเวลาดูคลิปนะฟังแม่ดาเล่ามาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเรื่องราวของ นะมีบุญนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับสวัสดีครับ